อร่อยติมเพลินมากเลย
อืมสดชื่น ขนมก็อร่อย กินกับเธอเนี่ยมันดีจริงๆนะเพื่อนรัก
อืม
โอ๊ะ
ติมเป็นอะไร
ปวดท้องนะสิเป็นบ่อยด้วย
เหมือนเราเลยอ่ะปวดท้องบ่อยๆอ้วนขึ้นด้วยไม่สวยเลยอ่ะสงสัยเราจะกินข้าวเยอะไปเราคงต้องกินข้าวน้อยๆแล้วแหละ
แต่เรากินขนมพวกนี้ก็อิ่มแล้วนะ แต่เราช่วงนี้เราไม่ค่อยได้กินข้าวเลยนะ
เฮ้ยติมเป็นไร
เฮ้ยติมเป็น
เฮ้ยติมเป็นไรปวดท้องเหรอ
ช่วงนี้พวกเราปวดท้องบ่อยๆแล้วก็ดูอ้วนขึ้นด้วยหุ่นไม่ดีเลยพวกเราอยากหุ่นดีเหมือนผิงและฟางบ้าง
นี่พวกเธอกินของแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ใช่อร่อยมากเลยนะกินด้วยกันสิ
นี่ไงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเธอปวดท้องและอ้วนลงพุง ขนมเหล่านี้ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ มีแต่น้ำตาลโซเดียมก็สูง
แต่ถ้าเราไม่กินขนมแบบนี้เราจะกินอะไรล่ะที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ
อ๋อ เรารู้แล้ว โรงเรียนเรามีโครงการ โรงเรียนร่วมพัฒนา กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยเราลงมือปลูกเอง ปรุงเอง ดังนั้นรับรองปลอดภัย อร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยนะ
แต่ผักไม่อร่อยอ่ะ
เรามีการแปรรูปเป็นเมนูที่กินง่ายขึ้น รับรองเธอต้องชอบ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปชมไปชิมผลิตภัณฑ์จากผักไฮโดรโปนิกกัน ไป
สวัสดีจ้ามาเยี่ยมน้องผักเหรอ
ใช่จ้าเพื่อนๆอยากจะชิมผลิตภัณฑ์จากผักไฮโดรโปนิก เธอช่วยทำให้ชิมหน่อยนะ
ได้สิ เราเก็บผักมาเรียบร้อยแล้ว ปลอดสารพิษ ปลอดภัย อร่อย ดีต่อสุขภาพไปะเราไปทำผลิตภัณฑ์จากผักไฮโดรโปนิกกันเถอะ เสร็จแล้วจ้า
สลัดห่อ
แซนด์วิช
สลัดโล
น่ากินไหม อร่อยนะ ลองกินดู
สวยนะ แต่เรากับไอติมเนี่ยไม่ชอบกินผัก
มา เดี๋ยวเรากินให้ดู
โอ้ย <laughs> แหละ
อร่อยไหม
ทำมาเยอะแยะแยะ
อร่อย อร่อย
เห็นไหมบอกแล้วอร่อย
ไหนลองชิม เออใช่ก็อร่อย
อืมอร่อยมากเลย
เห็นไหมอร่อยนะ ทีนี้พวกเธอสองคนก็เลิกกินขนมพวกนั้นได้แล้วนะ
แล้วหันมากินผักจะได้มีประโยชน์แล้วก็สุขภาพดี เราอยากให้หลายๆคนได้กิน เราลองทำเราว่าจะทำไปขายทำให้คุณครูชิมดีไหม
ดีดีเรากินได้ทุกคนก็ต้องกินได้ หูยน่ากินมากๆเลยอร่อยด้วยเพื่อนๆและน้องๆต้องชอบแน่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่
งั้นเราเรียกเพื่อนๆมากินกันได้เลยนะ
เอาสิเอาสิ
ชิมฟรีจ้า ชิมฟรี
ผลิตภัณฑ์จากผักไฮโดรโปนิกจ้า ชิมฟรีได้เลยจ้า
อุ้ยชิมฟรี เฮ้ยน่ากินจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ากินจังเลย อร่อยนะ
ลองกินดูเด้อ
หอมจังเลย
น่ากินจังเลย
อืม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อ่ะ
บอกเลยว่าอร่อย จิ้มอีกได้ไหม
อร่อย บอกแล้วอร่อยเชื่อพี่
อืมอร่อยจังเลย
เอาอะไรคะ20 15
เอากล่อง15 บาทสอง
อันนี้ใช่ไหม
ไม่กี่บาท
15
ขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะที่ทำให้เราได้กินผักมากขึ้น ต่อไปนี้เราจะกินผักให้มากขึ้น
โดยเฉพาะผักที่เราปลูกเองได้ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ อาหารก็อร่อยแถมสวยด้วย
ใช่ จะได้สวยเหมือนเราทีล่ะ
จ้า